สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ เจอกับ Saosurin papearn อีกเช่นเคยนะคะ บรรยากาศในสวนค่ะ พาเก็บบักพริกค่ะพี่น้องคะสิพาไปเฮ็ดกับข้าวกิน เห็นบ่หน่วยน้อยๆมันก็มีหน่วยหมดนี่ต้นน้อยๆนี่ เราต้องเก็บแบบเขียวเหลื่อมๆค่ะเขียวเข้มๆนะคะ มันจึงสิเผ็ดนะคะ ต้นเล็กๆมันก็มีหน่วยเห็นบ่ นี่ อุ้ยแดดร้อนขนาดค่ะ แล้วยังมาทันมีอารมณ์สิเก็บผักหยังดอกมัน มาเก็บแต่แนวที่ว่าสิเฮ็ดกินแค่นั้นนะคะ เฮานี้เมื่อ กล่องมันก็สิมืดๆ บักพริกสีฟ้าเฮามันก็ เริ่มมีหน่วยแล้วค่ะทางหัน น่าจะพอได้ตำแล้วบ่จักนี่ จะเอาไปซุปบักเขือ เพราะว่าอยู่บ้านมีบักเขืออยู่ค่ะ เท่านี้ก็เป็นตาเพชรแล้วแหละเนาะ เอาอีกจักหน่วย อุ้ยต้นมันดกขนาดนั้นแต่ละต้น มันดกมากมายนะคะดกมากนะคะ พามาเก็บบักพริกในสวนนี่เห็นบ่ นี่ผู้ใดสงสัย อันหน่วยบวบ ว่าเนื้อมันเป็นยังไงนะคะ เนื้อมันถ้าไว้แก่แบบนี้นะคะหน่วยใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เนื้อมันก็สิคล้ายฟักทองค่ะถ้าเฮาหั่นหมองนี้นะคะ มันก็สิมีเม็ดไข่กันน้ำฟักทองเลยค่ะหมองนี้เนี่ยค่ะ แต่ว่าถ้าส่วนลำมันของเทิงนะคะมันก็สิเป็นเนื้อแบบนี้ มันก็เหมือนเนื้อฟักทองมีหลายสายพันธุ์นะคะอันนี้มันบวบตระกูลเดียวกันกับฟักทองค่ะถ้าเฮาเก็บหน่วยน้อยๆซ้ำคอมือนี่คือกันกับบวบที่ปุ้ยเคยพาให้เบิ่งอยู่ยามปุ้ยเข้าสวนนะจ๊ะ ปุ้ยก็สิเอาไปอบคือกันล่ะเนี่ยอบให้สามีกินนะคะกินน้ำปลานะคะ ปุ้ยก็ว่าสิไปแกงส้ม พาเข้าสวนมาเก็บพริกนะ โอเคค่ะกลับบ้านกันค่ะเราได้พริกแล้วนะคะ ส่วนมะเขือเทศอุ้ย กำลังเริ่มสุกค่ะ แต่ว่าขี้เกียจเก็บ มันแบบว่าไว้อีกมือสองมือได้ค่ะให้มันแดง แดงหลายๆนี่ก็ มาเก็บบักทั่วน้อยนึง เก็บยอดมันไปแกง สิไปแกงส้มเบิ่งครั้งแรกค่ะ ว่ามันแซ่บบ่ ไปค่ะ กลับบ้านกัน นี่นะคะ เฮาก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เฮาก็จะเอาอบค่ะ ทั้งบวบ มะเขือ พริกหอมแดงกระเทียมค่ะ เข้า สวัสดีค่ะ หลังจากที่พาไปเก็บผักนะคะ พาไปเก็บบักพริกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาฮอดเฮือนก็เฮ็ดกินเรียบร้อยค่ะ หลังจากที่พาเอาพริกอบนะคะ ซุปบักเขือ ที่พาเอาบักเขือเข้าเตาอบค่ะ นี่ซุปเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ปลาแดกนะคะ ปลาแดกต้มนะคะ แซ่บ กลิ่นหอมกระจาย บักหอย หอยแมลงภู่นะคะ นี่นะคะ ที่ปุ้ยว่า เก็บฟักทองนะคะ เห็นบ่ ยอดฟักทอง แกงส้มค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ แกงส้มกุ้งเห็นไหมคะ ใส่ยอดฟักทอง ช่วงนี้หน้าฮ้อน ซังแมงวันแฮง มันมักบินเข้ามานะคะ มีอยู่ตัวหนึ่งนี่ก็บินว่อนอยู่นี่ล่ะค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน ผักก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ เพราะว่าแกงส้มก็มีแต่ผักอยู่แล้ว ใส่บักหุ่งนำเด้อนี่ บักหุ่ง ซุปบักเขือ กินนำข้าวเจ้า คือขนาด แกงส้มกุ้ง แซ่บ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน ซดน้ำฮ้อนๆ แจ่ว น้ำจิ้มซีฟู้ด เฮ็ดไว้สิไปกินปิ้งย่างค่ะ นี่ ซุปบักเขือนะคะ มา อู้หอมขนาด แซ่บ กินกับข้าวถั่ว เก็บมาพอกิน ซุปใส่ใบแมงลัก เห็นบ่ ใส่ปลาแดก ปลาแดกเฮ็ดเอง นัวดีขนาดนี้นี่ เห็นบ่ปลาแดก ปลาร้าสับไว้นะคะ เฮาสับไว้มันสะดวก แล้วก็มันเฮ็ดให้แบบเครื่องปรุงมันซึมเข้าหากันง่ายนำแหละ เพราะว่าเฮาหมักปลาแดกบ่ครบปีค่ะ 3 เดือนก็กินโลด ปรุงรสแซ่บมันก็แซ่บคือกัน หอยแมลงภู่นี่ของมักเลย แต่ว่าอยากกินข้าวก่อนฮะ ให้เบิ่ง กินอันตรงนี้มันเนี่ยแซ่บ จิ้มน้ำจิ้มสักหน่อย แซ่บ เกินคำบรรยาย ข้าวเช้าของปุ๋ยนะคะ ข้าจะเฮ็ดเวียกทำความสะอาดห้อง เพราะว่าหมู่เขามาพักนำ ฮ้อนหลายค่ะ อยู่ในเฮือน เฮ็ดเวียกมันมื้อวันนี้ เดี๋ยวก็จะออกไปกลางทุ่งอีกรอบนะคะ เห็นบ่ เขามาแล้ว กินตะกับ ซุปบักเขือ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันค่ะ มะกอ มะกอลูกดิบนั่นไง แฟนปุ๋ยแหละ หวังดี ปุ๋ยซื้อบักหุ่งมานะคะ สั่งมาห้าหน่วย ปุ๋ยก็ห่อแรปอย่างดีค่ะ แช่ตู้ธรรมดาก็สิไว้ได้ประมาณ 2 เดือนเต็มที่ แฟนปุ๋ยหวังดีนะคะ เห็นเฮาห่อแรปอย่างดี เพิ่นก็เอาไปแช่ตู้เย็นช่องแข็งค่ะ บัดนี้ ซุหน่วยค่ะ เสียหมดเลย นี่ปุ๋ยก็เลยต้องเอาออกมาปอก แล้วก็หั่นแบบซี้ไว้ เพื่ออยากแกงส้ม ตอนมาใหม่ๆ นะ ช่วงขึ้นมาน่ะ อันคนที่เขาอยู่ทางตอนใต้เขาปลูกบักหุ่งน่ะ หน่วยมันหลาย ไม่มีคนขายค่ะ เขาก็สั่งมา ภาคใต้ของสเปนน่ะ มันหน้าร้อนตลอด แถวกานาดา มาลากาของเนี่ยค่ะ ร้อน สามารถปลูกบักหุ่งได้ อาเลนเซีย ปุ๋ยอยู่เลออน <laughs> ภาคเหนือ เดี๋ยวก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ อยากสิกินต่ออยู่ค่ะ ข้าวหมด <laughs> แซ่บ แต่ข้าวหมด ตำไว้เยอะค่ะ ไว้กินตอนหลังอีก เดี๋ยวก็เอาแช่ตู้เย็น กินบักหอย หอยแมลงภู่ เอาผักนี่แหละค่ะ แก้ อยากเลย เสียดาย ข้าวหมด โอเคค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Saosurin papearn ด้วยนะคะ มื้อนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ